สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม อันนี้เราก็ได้เซนคอนมิด มือสองมาจากคลองถมเหมือนกันครับผม เห็นหน้าตาแล้วดูออกไหมเอ่ย ก็คามิวนะผม ราศีกุม เป็นราศีเกิดผมเอง ก็เหมือนเดิมที่มาในสภาพนี้เพราะเราไปทำความสะอาดมานะผม มาเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นเซนคอสมิธ อาจารย์คามิวกัน เหมือนเดิมตัวนี้ก็ ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอก แต่เผอิญเจอมันถูกดีก็เลยซื้อมาครับผม มาเราก็ทำ ทุกครั้งที่เหมือนที่เราทำนั่นก็คือใส่เกาะต้นขานะผม จริงๆจะบอกว่า มิดบางทีบางตัวมันก็รู้สึกดูขลังๆนะ ดูสวยขลังๆ สวยกว่า EX อีก แต่บางตัวก็ไม่สวยเลย บางตัวก็เดอๆดาๆนะผม โอ้ นะ มันจะดูมีความสวยๆขลังๆยังไงก็ไม่รู้ แต่หน้าตาของตัวเนี้ย จะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ครับผม เพราะว่ามันออกแรกๆไง อ๋อ ถอดไปล้างมา เอ๊ะ ประกอบยังไงนี่จำไม่ได้ อันนี้ตรงข้างหน้า อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นข้างหลัง เพราะว่ามีอันนี้ ตรงข้างหลังมาติดไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นข้างหน้า อ๋อ เราต้องเอา เอวมาใส่ก่อน ก็คือประกอบแบบไม่มีคู่มือ แต่มันก็ไม่ได้ ยากเกินไปนะผม แล้วเราก็เห็นว่ารุ่นนี้มี Appendix ด้วยนะผม แล้วเราก็ สั่งมาเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะเอา Appendix มาเล่นตรงกับตัว Miss Camille นะผม เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นแค่มิดไปก่อน อ๋อ แล้วก็ติดแบบนี้ เอาตรงเอวมาติดด้วย เกาะดูมีความหนา ต้องเอาออกก่อนละมั้งเนี่ย เพราะว่ามันต้องเอาเกาะมาติดก่อน ส่วนเกาะเนี่ยตอนล้างเราก็ไม่ได้ถอดออกเลยนะ เราก็ติดอย่างนี้เลย ปึ๊บ แป๊บหลุดหมด เอาใหม่ เดี๋ยวยัดแขนข้างนี้ก่อน โอ้แล้วก็เอวข้างหลัง มันจะไม่ลงล็อกอ่ะ โอ้แล้วก็เอาเกาะนี้มาเกาะตรงกระโปรงมาติด ตรงเกาะแขนเนี่ยมีสองอย่างก็คือที่เขาบอกนะว่า ถ้าใส่เกาะแขนนี่ก็จะเป็นแบบใน มังงะ แต่ถ้าอนิเมะอาจจะไม่มีปลอกแขนตรงนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นเรา ประกอบอันนี้เดี๋ยวเราใส่ปลอกแขนเข้าไปก่อน โอ้ชิ้นส่วนแต่ แขนมีความหนักมาก แล้วเราก็ใส่ขาเข้าไปก่อน ตัวนี้จะแน่นกว่าตัวไซเรนตัวนั้นอีกนะ เพราะว่าก็ดูสภาพอาจจะโอเคกว่าตัวไซเรนเยอะ เดี๋ยวขอกดขาลงไปกันข้างหนึ่ง หัวไหล่หลุดนิดนึง ตัวนี้ก็ทำความสะอาดไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะผม แค่ดูเก่าเล็กน้อยแค่นั้นเอง แล้วก็เอาหมวกมาใส่ เอ้ย เอาหัวมาใส่ ตืดตืด แล้วก็เอา รัดเกล้าหรือหน้ากากมาใส่ แล้วก็จะได้แล้วเป็น อาจารย์คามิว อ๋อ นี่นะ ตรงนั้นหลุด ตรงนี้หลุด เรียบร้อยแล้ว อาจารย์คามิว ซึ่งโดยรวมแล้วแบบมันก็ดูยุคเก่ามากเลยนะ ผมเป็นแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ มีผ้าคลุมด้วยนะผมของคามิว แล้วก็มาแปะข้างหลัง ผ้าคลุมก็โทรม ตามสภาพนะ โอ้ย ติดได้แล้ว ตอนแรกก็ติด นึกว่าจะติดไม่ได้ เสร็จแล้วท่านอาจารย์คามิวนะผม ก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นเอา Appendix มาประกอบให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like.